วันนี้มันหยุดไปแล้วมั้ง
หยุด
ผมว่าเช้าไม่มีใครมาแล้วนอนตื่นสายกัน
ขอถ่ายหน่อยนะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยไปโพสต์ขายต่อ เหมือนกันเมื่อกี้ก็โพสต์ไป
พอเอาลง YouTube
นั่นแหละโพสต์ไปไม่เป็นไร ส่งเสริมอาชีพการเล็กส่งเสริมอาชีพไทย
เดี๋ยวรับผัดเจียนกระทะนี่ก็จบแล้ว ไม่ต้องเสียเวลา
น้ำล้างกระทะหน่อยไหม แม่ น้ำล้างกระทะล้างตะหลิวหน่อยไหม
เฮ้ยอย่าใส่น้ำไม่ได้ไม่ได้
ไม่ล้างเหรอ่ะจืดตะหลิวอ่ะตะหลิวจะเผ็ดอ่ะดิ
ไม่ต้องล้างไม่ต้องล้าง เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวคัดเอา
เออขูดออกขูดออก
ล้างไม่ได้ล้างกระทะติดเลย
ไม่ได้
ขูดเดี๋ยวเด็กกินเผ็ดไม่ได้
เดี๋ยวเส้นไม่ลื่นเนี่ย
มีเด็กกินผัดเด็กกล่องนึง เมื่อกี้ไอ้สั่งมาผัดเด็กกล่องนึง
แป๊บเดียวกล่องเดียวอะ
ของผมมันกินเป็ดได้แต่มันไม่เอาถั่วงอก
อืม
ขาพี่เปรี้ยวนะ ใส่มากไปเลย เดี๋ยวจะได้ทีเดียวเลย ผัดไม่ได้ มันก็ไม่ดีขึ้นขนเส้น
ก็
เออต้องทอดเส้นให้มัน รู้ตัว
สงสัยพี่ชายผมสั่งทับกับผมแล้วมั้งเนี่ย
นะ
ผมก็สั่งเผื่อป้ากับลุงแล้ว เดี๋ยวเขาสั่งสี่เดี๋ยวผมใส่ก็เผื่อแหละ ไร ให้มันเหลือไว้
หาแม่มึงอายุสั้น
ฮะ <laughs> ทำไงได้เขา
เออ
หมดเวรแค่นั้น
มันก็อ้วนเออดีอ่ะ เออหา โรคหานี่เป็น
มันอยู่ที่
มะเร็งใช่ไหม
อาหารการกินเราด้วยเดี๋ยวนี้
เออ เป็นกันจังเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้เด็กน้อยวัยรุ่นก็เป็น
เออ
แต่ว่าแต่นั่นเดี๋ยวไอ้พวกโรคเส้นประสาทอะไร เป็นกันเยอะ
เออ
คิดว่าก็เป็นผมก็เป็น
ใคร
ผมนี่หน้าเบี้ยวไปข้าง
เหรอ
<laughs> ไปกินยาไปหาหมอสุพรรณ
กินยาโบราณบ้างอะไรบ้าง มันก็ไม่กิน
หาหมอ ฮะ
กินยาโบราณได้ไหม
ได้นะ ยาแผนโบราณก็ได้นะ ผมไป หมอที่สุพรรณ ว่า เขาเฉพาะทาง
เป็นกันจังที่พ่อ
ลุงผมก็เป็นแล้วไปที่สุพรรณก็อันนั้น
เหรอ
นั่นเนี่ย ลุงแขกอะ ที่บอกก็
แค่เส้นเหรอ
เป็น ตอนนั้นอันนี้ไปเลยอะข้างก็ไปหาหมอไอ้ที่สุพรรณแล้วพี่ปัวก็ เส้นเลือดตีบอะ ดีกินยาไอ้ไปหาหมอทันแล้วก็กินยาเนี่ยทุกวันนี้กินยาละลายริ่มเลือดกันนะเนี่ย
เออ
ต้องกินมันบ่อย ผมมันเป็นแล้ววะ อัมพาตเบลเขาเรียกอะไรเส้นประสาทที่เจ็ดอะอักเสบ มันจะ นะเอกาดขาว
เอางั้นนะพี่
หน้ามันจะเบี้ยวไปข้างหนึ่ง
โอ้รอคิวอ่ะรอคิวแหละ รอคิวแหละยังไม่จบห้องแล้วนะแต่ต้องรอคิวอ่ะ
คอยเลยคอยเลย พ่อกับแม่ไปกินเลี้ยงไง
ยัง
เอากินเย็นเหรอ
รอคิวแหละงานเนี้ยวันนี้ขอยิงหน่อยนะ
ได้